ครับ เฮามาเล่าค่าวหงส์หินกั๋นต่อนะครับ อัน อ่า ก็มาถึงบท สิบแปด ต๋อนตี้ สี่ ถ้าสมมุติว่าเป๋นอัน มันเป๋นต๋อนจบอันของบทนี้นะครับ ถ้าเป๋นของฉบับของอันเจียงใหม่นะครับ เปิ้นก็จะจบแล้วนะครับ จบในบทนี้แล้วนะครับ หันก่อ อ่า แต่อัน อันนี้มันเป๋นของลำปางนะครับ <coughs> มันก็จะมีต่ออันบทหน้าแหมน้อยนะ บท สิบเก้า นะครับ จะ อ่า เปิ้นจะกล่าวแหมน้อยนะครับ หันก่อ แต่ แต่ละ แต่ของฉบับอันเจียงใหม่เปิ้นจบแค่นี้แล้วนะครับ วันนี้ วันนี้จะจบแล้วนะครับ โอเคนะครับ เอาเราประกอบแล้วครับ ครับ ก่อนตี้เฮาไปกั๋นต่อนะ เฮาไปลอลักษณะของก๋านเขียนค่าวของเปิ้นก่อนนะครับ เออ ค่าวโบราณนะ เปิ้นมีฉันทลักษณ์ เอ่อ หลักก๋านเขียนของเปิ้นนะครับ หลักก๋านก็คือเจ็ดตัวเตียว สามตัวเหลียว บาทหลังบาทหน้า มันก็จะทำหื้ออันวรรคเน้นนะครับ เน้นหื้ออันวรรคตี้ หนึ่ง กับวรรคตี้ สาม มันเป๋นสามกำไปส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ หันก่อ ถ้ามัน มัน ถ้ามัน อ่า อธิบายความบ่ชัดก็อนุโลมหื้อเป๋นสี่กำได้ <laughs> เหมือน เหมือนกู้วันนี้เป๋นสี่กำโม้ <laughs> เนี่ยหันก่อ เหมือนวันนี้ วันนี้ เออ สี่กำโม้เนี่ย มันอธิบายความบ่ได้ มันก็เลยอยากก็เขียนยาวไปเลย หันก่อ โอเคนะครับ ครับ เฮามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับ ปกติแล้วอันค่าวนะมันจะมี มันจะมีสามบาทนะครับ อ่า บาทหนึ่งนะ บาทหนึ่ง บาทสอง บาทสาม <laughs> วันนี้มันสับกั๋นไปหน่อย เพราะว่า โอ้ แต่ว่ายุบลงบาทไปสามตี้ก่อน <laughs> วันนี้จะยุบลงบาททำได้ไหม เออ มันก็ยังมีโผล่อันบาทตี้สามมาหื้อดูไหม อันบาท เฮาจะดูบาทไหนเป๋นบาทไหนเนี่ย เฮาดูตัด ตัด อ่า ตัดกำต๊ายนี่นะครับ หันก่อ กำต๊าย หันก่อ ไม้ เออ เสียงตรี หันก่อ อ่า เสียงอันเสียงตรีนี่ก็บาทตี้สาม อัน อันต๊ายนี่ม้วน ม้วนเสียงสามัญ เออ อันนี้เป๋นบาทตี้หนึ่ง <laughs> อัน อันนี้เรา อันนี้ไม้ อ่า บาทนี้ไม้ หันก่อ อ่า หันก่อ อันนี้มันเป๋นบาทตี้สอง บาทก้อม ค่าวก้อม หันก่อ ลงในเสียงโทพิเศษโทเมือง หันก่อ อ่า โอเคนะครับ ท่านดูแค่นี้ก็ปอนะครับ หันก่อ <laughs> อันนี้มาเนอะ อันนี้มาปั๊บปั๊บปั๊บ มาดูอันวรรคตี้สาม มาโพดไว้เมื่อ <laughs> ลงเมื่อเนี่ย แสดงว่าเป๋นยุบลงบาทหันก่อละ <laughs> โอเคนะครับ อ่า ครับ เอามาดูเลยนะครับ อ่า เอาวันนี้ขึ้นบาทสามก่อนนะครับ <laughs> วรรคฉันทลักษณ์นะครับ หันก่อ วรรคตี้หนึ่ง อ่า ของบาทตี้สาม อ่า ลงในเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ กั๋นเป๋นเสียงจัตวาครับ เออ วรรคตี้สอง ลงในเสียงโทพิเศษโทเมือง เมี่ยง <laughs> เมี่ยงนะครับ วรรคที่สามลงด้วยเสียงสามัญครับ อ่าอุญญาณอุญญาณนะครับญาณนะครับญาณเสียงสามัญครับ อ่าต่อไปก็เป็นบาทที่หนึ่งนะครับ อันบาทที่หนึ่งวรรคที่หนึ่งบาทที่หนึ่งเนี่ยเหมือนกันก็วรรคที่หนึ่งบาทที่สามอันเดียวกัน จะลงด้วยเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้กินเออเป็นเสียงจัตวาแล้วโอเคนะครับมากิน วรรคที่สองลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้ไว้เป็นเสียงตียาวใช่ไหมเสียงตียาว โอเคนะครับมา อันวรรค อันที่สามนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนี่ <laughs> นี่เนี่ยโทพิเศษโทเมืองเป็นไงนี่เมียงนี่เมียงอย่างนี้นะมันมัน มันเป็นอัน สำเนียงของไตยวนโดยเฉพาะนะครับเออ บอกว่าอันไตยวนเจียงแสนเจียงใหม่สี่คิ้วสระบุรีราชบุรีเหมือนกันหมดนะครับมันเป็นสำเนียงของไตยวนนะครับ อันวรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงสามัญม้วนโอเคนะได้แล้วมาสองบาทแล้วเอาถึงบาทหนึ่งบาทก้อมนี่ก็จบแล้ว อันบาทก้อมเนี่ยแม่เนี่ยอันวรรคที่หนึ่งของบาทก้อมเนี่ยมันบอกว่าลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้ตื้นเออเป็นเสียงตียาวครับตื้นตื้นยาวๆอันวรรคที่อันสองนี่ลงด้วยเสียงอันอันจัตวาครับสวนเออสวนโอเคนะครับ วรรคที่ สามลงด้วยเสียงสามัญครับควรควรอ่าควรนะครับ อันวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมืองไม่ไม่นะโอเคนะเห็นไหมได้แล้วนะเห็นไหมอันต่อไป มันปกติแล้วบาทหนึ่งนะครับบาทสองมันจะต้องเป็นบาทสามนะครับ <laughs> พอดีอันนี้เป็นยุบลงบาทนะครับอ่า อ่ายุบลงบาทนี้อันวรรคหนึ่งวรรคสองเนี่ยประกอบมาจากบาทที่สามนะครับเห็นไหมอ่าวรรคที่หนึ่งของบาทที่สาม <laughs> เอาเอาอู้ถึงบาทที่สามก่อน ลงในเสียงสามัญหรือจัตวากุลเออกุลเป็นเสียงสามัญครับโอเคนะครับยังยังได้อยู่นะบาทที่สามนะ อันวรรคที่สองลงในเสียงโทพิเศษโทเมืองเออไว้เออก็ยังได้อยู่นะครับบาทที่สามเห็นไหม อ่าเอาไปดูบาทที่สามบนเลยเหรอเมี่ยงเห็นไหมอันนี้กันเมี่ยงเห็นไหมเนี่ยลงเมี่ยงไงต่อไปวรรคที่สามจะต้องลงด้วยอันเสียงสามัญครับยานเป็นบาทที่สามนะครับ <laughs> อันลุ่มนี่เหรอ อันลุ่มนี่ไว้แล้วเนาะมาโพดไว้เมื่อ <laughs> ลงเมื่อ เอ๊ะเนี่ยเนี่ยลงเมื่อเห็นไหม <laughs> เนี่ยเนี่ยอธิบายไปแต่ว่าตั้งหลายบาทท่านก็คงเข้าใจแล้วนะครับเอามาดูอันอัน วรรคท้ายก่อนสองตัวหลังนะแหงห้วย แหงห้วยเสียงสามัญสามัญครับเห็นไหมเห็นไหมมันมาจากไหนก็ก็มาจากใต้ สองกำใต้ของบาทที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยตั้งม้วน <laughs> เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมตั้งม้วนเห็นไหมแหงห้วยเห็นไหม อ่าหรืออันเป็นอันจัตวาสามัญก็ยังได้นะครับ <laughs> โอเคนะครับเห็นไหมอันนี้มันมาจากบาทเนี่ยอันนี้เรา อันนี้มันมาจากบาทจบปุ่นนะครับเออบาทจบปุ่นนะเออ อันอันบาทจบก็คือเนี่ยเนี่ยมันจะลงด้วยเอกทรงเนี่ยวรรคที่สามเนี่ยเห็นไหม ลงด้วยเอกทรงนะครับเออเอก เอกทรง เอาละ เออก็อู้ไปหลายเตื้อนะท่านเนี่ยคงเข้าใจนะเอกทรงนะเอกทรงแล้วมันมีอยู่สี่ มันมีอยู่สี่เสียงนะก็มาสี่แบบนะก็มาก็คือไม่เอกเสียงเอกอ่ะไม่เอกเสียงเอกไม่เอกเสียงโทเนี่ยอันนี้คือไม่เอกเสียงโทนะครับ แล้วก็เสียงเอกนะครับแล้วเสียงโทเนี่ยจะลงแบบไหนก็ได้นะสี่แบบนะไม่แล้วก็มีเสียงตีกำกับอยู่ข้างหน้าไว้ไว้เป็นเสียงตียาวใช่ไหม ยาวก็ได้สั้นก็ได้นะกำกับไปข้างหน้าเนี่ยโอเคเสียงตีนะ โอเคนะ อ่าไว้มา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  อ่าอ่าอันนี้ได้คืออันนี้คือเอกส่งนะอันอันนี้คือยุบลมบาทนะครับ <laughs> อันก็อย่างว่านะ กวี <laughs> ล้านนาทั้งหลายแหละมืดมนมันก็มาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ <laughs> เออว่าเปิ้นโอ้อันนี้เขียนผิดเลยก็ไอ้โหลตายละเออบางบางคนก็กวีเป็นพ่อครูเนาะเอออันนี้เปิ้นกันอันอันเขียนกำเมา <laughs> บางคนก็บ่ต้องเป็นแถวด็อกเตอร์นะ โอ้อันนี้มันข้าวไม้อะไรมันเมา อู้กันไปสะปะสะเปด อันแต่ก็ยังว่านะครับมันก็ยังมีข้าวอัน อ่า ข้าวที่อันเป็นอันหลักฐานอยู่นะครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเอาหัวก่อนนะครับ เนี่ย ข้าวที่เป็นหลักฐานอยู่เนี่ยมันก็ยังมีอยู่อันนี้นะครับเห็นไหม ในข้าวอัน ข้าวห้ามเจ็ดร้อยปีเมืองเชียงใหม่นะครับเขียนโดย ท่านมหามณีพยอมยงนะครับ <laughs> ศาสตราจารย์เกียรติคุณมณีพยอมยงนะครับพูดเขียนไว้นักนะครับเออข้าวยุบลมบาท ท่านไปเปิดพอนะครับเออเดียวให้มันมีขายแล้ว เห็นไหมอันนี้อันนี้ก็เป็นบาทก้อมเห็นไหมอ่าต่อไปบาทก้อมจะเป็นบาทจบแล้วเห็นไหม อ่าบาทจบ บาทก้อมความจริงจะต้องเป็นบาทสามนะครับ <laughs> ความจริงจะต้องเป็นบาทสามนะครับ อ่าอันนี้เอาสมมติว่าเป็นบาทสามวรรคที่หนึ่งลงในเสียงสามัญหรือจัตวาลีเออยังได้อยู่ยังได้อยู่ ลีนะครับลีได้ได้อยู่ อ่าดีลีนะครับลีลีลีนาลีลีนะครับ ต่ออ่านวรรคที่สองลงในเสียงโทพิเศษโทเมืองต้องเออก็ยังได้อยู่นะครับแหมสองวรรคนี่มันเป็น เป็นเป็นมาจากบาทสามนะเออสาธุส่วน <laughs> แล้วส่วนไม่เอกเสียงเอกใช่ไหมอันบนเป็นเป็นไม่เอกเสียงโทนะครับเมื่อเนี่ยเมื่อไม่เอกโทอันนี้เป็นไม่เอกเสียงเอกนั่นแหละเหมือนไหมอ่าสาธุส่วนแล้วก็ลงได้ยินดียินดีนะครับบอกเขาละ <laughs> ว่ามันมาจากอันสองกำตายของบาทที่หนึ่ง <laughs> เห็นยังอ่าเห็นเห็นยังอ่าโอเคนะครับอันนี้สองกำตายของบาทที่หนึ่งนะครับยินดีเห็นไหมอ่าโอเคนะได้ แล้วอันส่วนนี่มันเป็นเอกทรงนะครับเป็นเอกทรง อันที่ผมบอกเฮ้ยตะกี้นะเอกส่งมันมีอยู่สี่แบบมันก็เห็นไหม ก็คือไม่เอกเสียงเอกเอออันไม่เอกเสียงเอกก็คืออันเนี้ยส่วนนะ ไม่เอกเสียงโทอันนี้เนี่ยไม่เอกเสียงเมื่อนะแล้วก็เสียงเอกนะครับอ่ะโพดเนี่ยโพดไม่เอกเสียงเอกเนี่ย โพดแล้วก็เสียงโทฮูบเนี่ยฮูบฮูบเนี่ยเสียงโทเห็นไหมอันสี่แบบเนี่ยที่ที่ไปเอามาเอาไว้ไว้ตรงใต้วรรค ใต้วรรคอันยุบลมบาทเนี่ยมาแล้วมีเสียงตีกำกับอยู่ตรงหน้าอ่าโอเคนะทุสาธุ เสียงตีกำกับอยู่ข้างหน้ามาอันนี้คือยุบลมบาทนะยุบลมบาทมา จอมนาลีบ่ฮือโศกต้องสาธุส่วนยินดีความจริงก็ก่อนแลนายเฮยจบได้เลยนะครับแต่พ้นยังมาจบเด้อเพิ่งขึ้นมาแหละ สองเท่าแก่นอนบ่ได้โศกีสนุกยินดีอยู่ในหกห้องเออเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อันนี้อันอันนี้เป็นบาทบาท เป็นบาทอัน บาทที่สองบาทก้อมครับบาทก้อมเห็นไหม เสียง อันวรรคที่หนึ่งลงในเสียงอันนั้นอันอันอันเนี้ยอันนี้วรรคหนึ่งนี่มันลงในเสียงตีสั้นกันแน่ยาวแน่อันนี้เป็นบาทที่สองบาทก้อมเลยมา อันวรรคที่สองนี่ลงในเสียงอัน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  อ่ะเสียงจัตวาก็กี่กี่อ่าอันวรรคที่สามลงในเสียงอัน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  สามัญก็ดีดีไหมดีไหม อันวรรคที่อันอ่า วรรคที่อัน วรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองแม่แม่ฮะ อ่าแม่วิธีจบวันนี้นะครับมันจะเป็นบาทจบได้อย่างไรก็คือวิธีนี้เห็นไหมเปิ้นจะเอาอัน สองวรรคอันนี่นะที่อันเขียนเป็นบาทก้อมเข้าก้อมเนี่ยมา เปิ้นจะเอาลงมาอัน เปิ้นจะเอาลงมาไว้ทางลุ่มเนี่ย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 เห็นไหม เห็นยังครับเห็นยังครับอันนี้ท่านเห็นเห็นรูปร่างยัง บาทจบอ่ะ เห็นไหมสมมติว่าลงยินดีสาธุส่วนยินดี แล้วก็ลงด้วยสนุกยินดีนะดีมาผสมมากองเขาดีเนี่ยเห็นไหม แล้วก็วรรคที่สองลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองอยู่ในหอห้องต่อเต้าฮอดตีคาเห็นไหมอ่าอันเขาแยกตีคาให้ดูอ่ะ อันตีคาเนี่ยตีคาเนี่ยอ่าเนี่ยตีคานี่สองคำนี่มันมาจากอัน ตีคาอันนี้มันมาจากปุ้นเหรอนี่นี่ยินดีเนี่ยอันใต้ อ่าสองคำใต้ของอัน บัตรบัตรที่หนึ่ง ดีคาแล้วก็ ลงด้วยฮอดเนี่ยฮอดอีกทรงอ่ะลงด้วยฮอดเห็นไหม เป็นมาอันเป็นเสียงโทนะครับเห็นไหม ก็บอกแล้วเอกทรงอ่ะลงเอกทรงอ่ะมัน ลงด้วยฮอดนะฮอดเนี่ยก็คือไม่เอกเสียงเอกอ่ะส่วนเมื่อไม่เอกเสียงโท เมื่อแค่นั้นมา อัน อ่า มาอันเสียงเอกโพดเมื่อกี้นะเสียงโทฮอดเนี่ยฮอดเห็นไหมฮอดเสียงโทเห็นไหมแล้วก็มีเสียงตีกำกับอยู่ตรงหน้าเต้าอันนี้คือบาทจบนะครับเห็นไหมอ่า เต้าอ่าเต้าเสียงตีไหมเต้าเสียงตีไหม เต้าฮอดตีขาอันนี้ก่อนเลยนายเฮ้ยอันนี้คือบาทจบเปิ้นเห็นไหม เห็นไหมเปิ้นเอาผสมกันเนี่ยเปิ้นเอายืมเปิ้นเอายืมกันมา ยืมกันมามามาต่อให้มันจบเนี่ยไหมความจริงมัน มันจะต้องเป็นอีบาทจบนะครับเห็นไหมอ่าแต่เปิ้นเอาใจร่วมร่วมกันเห็นไหมโอเคนะครับ เห็นยังครับ อันนี้คือวิธีจบของเปิ้นนะครับเห็นไหมโอเคนะครับเอาละเอาละเอาละ เอาละอธิบายให้หมดแล้วเนี่ยมันก็มันมาอย่างไรนะครับเห็นไหมเอาละเห็นไหม มันก็เลยกลายเป็นอีเปิ้นเอาใจร่วมกันนะครับเปิ้นใจร่วมกันนะครับ วรรคที่หนึ่งวรรคที่สองของบาทอันบาทบาทจบเนี่ยบาทจบเนี่ย เปิ้นใจร่วมกันก็คืออัน เอามา เปิ้นเอายืมมันใต้ของอันอันอัน บาทก้อมข้าวก้อมมีมาสองวรรคมาแล้วก็เป็นบาทจบนะโอเคนะครับเออเห็นไหมอันนี้คือลูกอันการจบของค่าวหงส์หินนะครับเออเมื่อสามร้อยสี่ร้อยปีพุทธเขียนมาอย่างนี้แล้วครับเออจะได้ไปว่าอย่างไรแล้วครับโอเคนะครับ เอาละเอาละ เอาละเอามาเล่าค่าวต่อเลยครับวันนี้นะครับ มันจะจบแล้วโอเคแล้วครับ เอาละพออธิบายฉันทลักษณ์ก็พอละอ่าเอาก็อันไอไออย่างอื่นก็อธิบายมานักละบะบะบะอธิบายแล้วแล้วก็โอเคนะก็จะจบแล้วนะครับวันนี้เอา อ่าก่อนจะเล่าไปต่อนะผมก็จิบน้ำก่อนนะครับ อัน เท่าแก่จากกันเออก็สองตายายนะอู้กันนะโซะกันนะเนาะเออเปิ้นไอเรื่องอาหารกินนะ เกิดฮอดหม่องเมี่ยงเออเกิดฮอดมันอยู่ปู้นะมันมันหม่องเมี่ยงนะ เสาะกินเสาะว่าโอ้ลำบากขนาดอยู่สวนอุญญาณดอกไม้ ตอนที่มันอยู่ในสวนอุญญาณนะมัน มันลำบากแต่นะเหมือนบ่ได้กินเออ ได้หันได้ใจมันถึงไม่ได้กินได้หันได้บ่ได้ใจได้อะไรอย่างโอ้สักอย่างของกินของใจมันลำบากเออเหมือนของหมูนี่ตังมวล อยู่นี่นี่มัน เอาอย่างก็ได้หมดแล้วไหมอ่ามา ทก ถากลากตื้น ไอ้ส่วนน่ะมันต้องทกถากลากตึงตึงทกตึงถาก อันอันเบาๆนั่นก็ทกหญ้าขว้างหน่อยถากหญ้าพ่องอ่าลากตื้นมันเอาสปะสะเบ็ด เอาหญ้ากลางสวน ไอ้กลางสวนนะมันบักมาทำกับมันได้มันจะหกนะครับ ใจข้ามควรฮ้อนหนแดดไม่โอ้มันกลางแดดกลางมันก็ทำงานที่เตี้ยมา นี่ย้อนบุญกุลโอ้ อันนี้มันเป็นเตี้ยตาเฮาแล้วได้เอาอัน วิมาลาเทวีเพิ่นมาเอาฮับเลี้ยงมันไปเป็นลูกเต้ากำมัน ที่ไว้เออมาโพดไว้เมื่อ แห่งโหย <laughs> เนี่ยมันเป็นบุญคุณแล้วนะเห็นไหมกำมานก็คืออันกำมานน้อยนั่นแหละมาโพด ไว้เมื่อโหแห้งโหยเพราะบัดเดียวมันอ่อนมันมีแห้งแล้ว <laughs> เออกำมานเพิ่นก็มาโพดไว้เนาะ กับองค์ ฮดฟ้า เจ้าหูปเล่าสวย <laughs> องค์ฮดฟ้าก็ได้จะเป็นอันสามนางแล้วล่ะ จึงติดตามตัว เอามาอยู่ห้องโอ้เอามา ฮะมาอยู่อัน <laughs> ในวังจอมนาลี บ่ฮื้อโศกต้องเออสาธุส่วนยินดี <laughs> สองเท่าแก่นั้นบ่ได้โศกี สนุกยินดี อยู่ในหอห้อง ต่อเต้าฮอดตีคา ก่อนแลนายเฮ้ยจบแล้วนะครับเห็นไหมอันนี้เป็นการจบ อันค่าวหงส์หินนะครับฉบับของอัน ฉบับของเชียงใหม่นะครับเออเพิ่นเพิ่นจะจบแค่นี้นะครับเห็นไหมอ่าถ้าเป็นฉบับของลำปางนะเพิ่นจะมีต่อทำน้อยนะครับวันพุธเรามาอู้กันนะครับเห็นไหมวันที่บทบทที่สิบเก้าเห็นไหม ค่าวหงส์หินนั้นมันเป็น <laughs> มันมีหลายฉบับมันเป็นค่าวอัน ค่าวธรรมเพิ่นฮ้องว่าค่าวธรรมนะครับเห็นไหมเออก็เพราะว่าเพิ่นถือว่าอันกำมันน้อยนี่เป็นเป็นโพธิสัตว์มาเกิดแล้วครับเห็นไหม <laughs> เพิ่นจะเล่ากันในวัดในวาเป็นค่าวเล่ากันในวัดในวา มาสามร้อยสี่ร้อยปีปูแล้วนะครับเห็นไหมมันเป็นค่าวเบื้องต้นเลยนะครับเห็นไหมมันมีหลายฉบับนะมันไม่ใช่ว่ามีแก้อันเชียงใหม่ลำปางนี่นะครับเห็นไหมอ่า มันมีแถมหลายฉบับนะยังเจออยู่นะครับเห็นไหมอ่าและต่อไปนี่ผมก็จะเอาฉบับ อันหงหินใหม่ๆมา <laughs> บรรยายให้พ่อแถมนะครับเห็นไหมเออครับที่พุ่นเขียนเป็นอันตัวเมืองนะครับผมว่าอันต่อต่อไปนี่จะอ่านเป็นตัวเมืองนะ <laughs> มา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 แปลแล้วจะอ่านเป็นตัวเมืองนะ คือหันเลยว่าโอ้นี่มันค่าวดั้งเดิมของ อันล้านนาปเนอร์เนี่ยนะครับมาครับครับ อัน บรรพวกเราก็จะ ขึ้นบทสิบเก้านะก็ของลำปางนะครับของลำปางนะครับ แถมน้อยก็จะจบแล้วนะครับจบสมบูรณ์นะครับเห็นไหมอ่าของเชียงใหม่มันจบวันนี้แล้วนะครับเห็นไหม ครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ